ไปเดินนำทางไป เด็กชายก้ามปูจะพาเที่ยวนะครับวันนี้ พาดูน้ำตกด้วยไหนน้ำตกชี้หน่อยครับ ชี้น้ำตกหน่อย โอเค ไหนสไลเดอร์ครับชี้สไลเดอร์หน่อย อ้าวใครเห็นสไลเดอร์วิ่งเลย โอ้ระวังล้มนะครับระวังล้มดูรถด้วยนะ ใครเห็นดึงดึงยกชูมือหน่อย ใครเห็นดึงดึงยกมือขึ้น ยังไม่เห็นดึงดึงนะ อ้าวดูทางแล้วทางสะดวกเด็กๆข้ามทางได้ อ้าวมีสไลเดอร์กับดึงดึงเลยเล่นอันไหนก่อน เด็กๆครับเด็กๆครับ เด็กๆครับ อ้าวชูมือหน่อยใครชอบดึงดึงตบมือหน่อย
สีมือนี่แม่นมือดีมือเศรษฐีอมุตตโสใจถูกโอกตื่นเข้าสาร
ตึกก้ามปูนะครับตึกสีส้ม
เอาตกตื่นเอาหอม เอาเต้า หมาเขาเดือดตื่นโค ให้เจ้าเป็นผู้ครองอยู่สวรรค์สันฟ้าอย่าได้มีดินฟ้าที่ตั้งกับตัวไอให้เจ้าเป็นคู่แก้วดังที่ห้องไปอยู่อย่าได้มีความทุกข์ที่กันอาย มา เด้อ